มาแล้ว Sonic X เต็มคอ โอ้ ไงครับ เจ้า Sonic X ครับผม by แจ็คกี้นะครับ ตัวนี้ ปลาช่อนหมายคลองลอก ใหม่ Sonic X by แจ็คกี้ สวยงามครับผม Sonic X น้ำหนัก 7 กรัมนะครับผม ขนาด 3.7 ตัวเบ็ด 1 โอครับผม action เสียงใบเคาะเล้าๆ สุดยอดครับ